คำถามวัดใจเพื่อนสนิทภาคสองครับภาคแรกไม่มีพวกกูเลยกูจำได้นะกูเคืองมากเลย
เฮ้ยฟุกมากรุงเทพนะ
นี่ยังไม่เริ่มถามมึงพูดถึงไอ้ฟุกอีกแล้ว
โอ้โหเหี้ยแล้วพวกกูเล่า
มึงก็อยู่
พออยู่ในใจ
อยู่นี่แหละอยู่ด้วยกัน
ข้อแรกคิดว่าอ้ำกับแบงค์เวลามองสาวจะมองตรงไหนเป็นจุดแรก
อ่อนได้ไหม
<laughs>
ดูที่จิตใจครับ
นี่
เฮียดูหน้ากูก็รู้ <laughs> In your heart
อันนี้ถือว่ามันรู้ไหม
ถือว่ารู้ดี
ข้อต่อมาคิดว่าอ้ำกับแบงค์หน้าตาเหมือนสัตว์ชนิดไหน
ของมึงน่าจะเป็นเป็นสิงโต
เฮ้ย
เจ้าป่าไงดูแลน้องๆดูแลออฟฟิศอะไรเงี้ย
ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์อะ
การงานที่ทำอยู่อาจจะต้องเป็นอะไรที่สวยงามสง่ากูว่านกยูงเป็นนกยูง
ข้อต่อมาพูดข้อดีของแบงค์มาหนึ่งข้อ
ไม่มีเลยเหรอ
กูได้ยินมาอีกทีนะกูก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า
อ่า
เอว โต
หืม
โตโตมาโตมาโต
ไอ้เหี้ยเพลงไม่น่าเต้นเลยวะไอ้สัส
โตมาโต เอาแค่นี้กันดีกว่า ไม่รู้ว่าจะไปถึงไหนวะ
แล้วข้อดีกว่า
ของมึงเหรอมักจะมีของอร่อยอร่อยติดตัวมาให้บูสต์พลังตลอด
แน่ดิเพราะว่า จี บี วิตามินเจลลี่แค่บีบดูดก็บูสต์ดีดตอนนี้เขา collab กับ Jujutsukaisen ตอนนี้มีเจ็ดลายด้วยนะจ๊ะ
หน้าซองมันคือมันเท่นะกูอยากเป็นตัวเนี้ย
ชื่ออะไรวะเนี่ย
เกโท
เอ้ยแล้วของดีแบบนี้หาซื้อยากปะเนี่ย
มันจะไปยากอะไรวะเซเว่นตรงนี้ก็มีมีทุกสาขาเลยและตอนนี้นะถ้าเข้าไปซื้อ จี บี วิตามินเจลลี่นะครับสามารถเอาตรงเลขท้ายใบเสร็จนะไปแลกซื้อ merch ของ Jujutsukaisen นะครับนี่และกระเป๋านะครับนี่กระเป๋าโกโจสวยมากตัว
จัด
merch นะครับไปแลกซื้อได้ที่บ้านเขียว จี บี นะครับถ้าบนโลกนี้มีแค่อ้ำกับแบงค์อาร์ตจะเลือกใครเป็นแฟน
โหกูจะมีแฟนเป็นพวกมึงทำไมวะ
<laughs> อะแล้วกั้งอยากเป็นแฟนด้วยไหม
นี้ก็ได้วะ อ๋อเจ็ดลายเจ็ดลาย ไปกันต่อปะ
<laughs> ขอถามอีกข้อเดียวเพื่อนสนิทมึงอะคือใคร
วันหลังเดี๋ยวกูชวนมันมาถ่ายด้วย
ชื่อฟุกนะ
ช่วงนี้มันอยู่กรุงเทพใช่
ทีหลังไปไหนกูไม่ไปรับแล้วนะ
ฝากวาร์ปเลย
เอ อาร์ ที เอส ตัว ไอ ที ครับ
ไม่เอาวาร์ปฟุกด้วยเลยถ้าอย่างนั้นอะ
อ๋อฟุกสโตนะครับก็ช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้ไลฟ์หน่อยตอนนี้มันมาเรียนอยู่ครับ B N K T H K K K ครับผม